หากไม่เป็นการรบกวนเกินไปกรุณาสละเวลาเล็กน้อยกดติดตามช่อง SAREE Channel ก่อนรับชมคลิปขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ นำคาถาที่ใช้กับยันหนีบรักหรือยันแหนบเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังครับ สิ่งแรกที่ต้องมีก็คือยันหนีบของแท้ๆนะครับ ที่ปลุกเสกลงอักขระยันตามฤกษ์งามยามดีนะครับตอนดึกกลางป่าช้า และกำกับภาวนาบนกองเชิงตะกอนตามพิธีกรรมนะครับ นะสมัยก่อนนะยันหนีบจะถูกทำจากหนังเสือและหนังวัวโดยเฉพาะลูกวัวที่ตายตอนคลอดนะครับจะเข้มขังสุดๆว่างั้นนะครับสมัยนี้ก็มีทั้งทองแดงมีทั้งเงินมีทั้ง ทองเหลืองนะครับ อันนี้ก็คือมาทำเอามาสร้างเป็นตะกรุดกันนะครับ พิธีกรรมอันนี้ก็เชื่อว่า เจ้านายจะ เมตตาเอ็นดูสงสารผู้ใหญ่จะเอ็นดูศัตรูที่เคยหมางใจก็จะกลับมาเป็น พวกพ้องเดียวกันนะครับหรือแม้แต่คนในครอบครัวก็จะ รักใคร่กลมเกลียวกันนะครับ ผัวเมียที่รู้สึกว่าความรักจืดจางลงก็จะ มีความหวานชื่นราวกับว่า ข้าวใหม่ปลามันนะครับสำหรับคนที่พึงใจใครแล้วก็มีวิธีใช้งาน ได้ดีด้วยเช่นกันนะครับ ด้วยการนำใบไม้ มาใช้ร่วมกับยันหนีบนี้ครับและสิ่งที่จะต้องหามาใช้ด้วยก็คือ ใบโพคว่ำใบโพหงายนะครับ หรือใบโพที่เด็ดจากต้นก็ได้นะ ถ้าไม่มีก็ใบมะยม ใบมะเขือบ้านะครับหรือต้นลำโพงนะ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็ดูได้เลยนะครับต้นลำโพงนะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะใบมะเขือบ้านะครับมีสีขาวกับสีม่วงนะ แล้วก็ใช้ใบรักนะครับใบรักนะครับ หรือไม่งั้นก็ใบพลูสองหางอันนี้น่าก็จะหายากนิดนึงนะครับ ใบพลูสองหางนี่ต้องใช้เป็นใบพลูสองหางนะครับหางเดียวใช้ไม่ได้นะ ตัวหลังนี้น่าจะคนน่าจะเลือกใช้น้อยที่สุดน่าจะหาง่ายสุดก็น่าจะเป็นใบมะยมกับใบโพนะครับ วิธีไปเอาใบมะยมกับใบโพธิ์นี่ผมเองผมก็ มีคลิปแนะนำอยู่คลิปหนึ่งนะครับ จาก แนะนำเอาไว้2คลิปไม่ใช่คลิปหนึ่งนะครับชื่อคลิปว่าทำเสน่ห์ด้วยใบโพธิ์แล้วก็คลิปที่ชื่อว่าการทำเสน่ห์แบบล้านนานะครับอันนี้หาชมกันได้ที่ช่องนะครับ คลิกเข้าไปที่โลโก้แล้วก็ดูวิดีโอคลิปวิดีโอก็มีในนั้นนะครับหาชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าเราเลือกมาใบไม้มาแล้ว1ชนิดนะครับอันไหนก็ได้ที่กล่าวมานะครับ ใบโพธิ์คว่ำใบโพธิ์หงายใบมะยมใบมะเขือบ้าใบรักใบพลูสองหางนะครับเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ต้องใช้2ใบนะครับ ใช้2ใบจะต้องเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทั้งของเราและของคนที่หมายตานะ ในแต่ละใบสมมติว่าชื่อวันเดือนปีเกิดของเรานะก็1ใบชื่อวันเดือนปีเกิดของเขาก็1ใบอย่าลืมนามสกุลด้วยนะครับใช้นามสกุลด้วยนะ ผู้รู้แนะนำว่าควรทำพิธีที่ห้องพระนะครับหรือไม่ก็หัวนอนจัดธูปเทียนดอกไม้ วางยันหนีบและใบไม้เนี่ยนะครับ ไว้ บนพานขันนะครับก็คือเราจะธูปเทียนดอกไม้ก่อนทำพิธีเราจะธูปเทียนดอกไม้แล้วก็เขียนชื่อใส่ใบไม้เรียบร้อยแล้วนะครับเขียนชื่อวันเดือนปีเกิด เอาอย่าเพิ่งเอาใส่กันนะวางไว้รวมขันวางไว้ในขันดอกไม้ที่เราจะบูชาครูบาอาจารย์นะ แล้วก็ ใบไม้นั้นก็ต้องเขียนชื่อให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วยันหนีบก็เอามาวางไว้ข้างๆกันนะครับอย่าเพิ่งไป เสียบใส่อะไรนะ จากนั้นก็กล่าวอัญเชิญบารมีเจ้าของวิชา พุทธังวันทิตาข้าพเจ้าขออาราธนาพระพุทธคุณัง ธัมมังวันทิตาข้าพเจ้าขออาราธนาพระธรรมคุณัง สังฆังวันทิตาข้าพเจ้าขออาราธนาพระสังฆคุณัง อันหนึ่งคุณบิดาคุณมารดาพระอนุกรรมวาจาอุปัชฌาย์อาจารย์ ทั้งพระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีตาวัวพระฤาษีตาไฟ พระฤาษีเกตพระฤาษีพรหมเมธพระฤาษีมุชิตวา พระฤาษีสมุกันพระฤาษีปไลโกฏทั้งพระพิษณุสิทธิวิทยาพระคงคาพระเพลิงพระพายพระแม่ธรณีพระอิศวรผู้เป็นเจ้าขออัญเชิญเสด็จลงมาประสิทธิพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าในบัดนี้ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลายทั้งพื้นปฐพีดลบนหนอากาศขอพระฤาษีเจ้าทั้งหลาย108พระองค์จงบันดาลสรรพสิทธิวิทยาสถาพรกรรมสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าณบัดนี้ยามนี้ ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กะกุสันทะโกนาคมะนะ กัสสปะโคตมะเจ้า ขอเสด็จมาสู่ในเกล้าในผม ขอพระพรหมมาอยู่บ่าซ้าย ขอพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวา ขอพระคงคามาเป็นน้ำลาย ขอพระพายมาเป็นลมปาก ขอพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาล ขอพระการมาเป็นดวงใจแก่ข้าพเจ้า จะทำการสิ่งใดๆขอให้ประสิทธิแก่ข้าพเจ้าทุกวันเวลา พุทธังสังคารมิ ธัมมังสังคารมิ สังฆังสังคารมิ ปสิทธิปสิทธิกิจจัง ปสิทธิกัมมัง ปสิทธิกาลิยัง ตถาคโต สิทธิลาโภ นิรันตลัง สิทธิเตโช ชโยนิจจัง สิทธิกัมมัง ปสิทธิเม สัพพสิทธิภวันตุเม จากนั้นให้หยิบเอาใบไม้ที่เขียนชื่อเอาไว้นะครับ ทั้งสองใบประกบหันหน้าเข้าหากันนะ ฝั่งที่เราเขียนชื่อนั้นประกบเข้าหากัน แล้วก็เสียบใส่ยันหนีบพร้อมกันทั้งคู่นะครับ ยกทั้งหมดขึ้นพนมมือภาวนาอธิษฐานต่อ โอมจิตตังมนุสสานังปุริสาอิทธิยัง โอมพรหมจิตตังปิยังมะมะ โอมจิตตังปุริโสนาย นามสกุล โอมจิตตังอิทธิโยนาง นามสกุล โอมจิตตะจิตตังผูกจิตผูกจังปิยังมะมะ ท่องเสร็จเราก็เป่าใส่ยันหนีบ3ครั้งนะครับ เป่าจากหัวแม่มือแล้วก็ไล่ไปจนจรดปลายนิ้วชี้นะครับ3ครั้ง จากนั้นก็ เสกภาวนาต่อ สัพพสิเนหังกายพันธนังอธิฐามิ พุทธรักษา สัพพสิเนหังจิตตพันธนังอธิฐามิ ธรรมรักษา สัพพสิเนหังญาณพันธนังอธิฐามิ สังฆรักษา ณหลอมจิตโมหลอมใจ พุทธหลงไหลทาหลงเชื่อ ยะไม่เบื่อกูทุกคืนวัน โอมพุทธังขอให้มึงร้อนใจในดวงจิตธัมมังขอให้มึงร้อนใจในดวงใจ สังฆังขอให้มึงร้อนข้างในดังเพลิงเผา อย่าช้าอยู่นานร้องไห้ตามกูมาเอหิจิตตังปิยังมะมะ ท่องจบเราก็เป่าลงไปใน ยันหนีบอีก3 ครั้งนะครับถือว่าเป็นการเสร็จพิธีจากนั้นก็นำเอายันหนีบนี้ไปซุกใต้หมอนนะซุกใต้หมอนเอาไว้ นะครับเพื่อสะดวกเวลาที่เราจะบางตำราเขาก็จะบอกว่าเอาไว้ที่หิ้งพระหรือว่าใต้ฐานพระนะครับ แต่เราก่อนจะนอนนะครับ คิดว่าน่าจะเอาไว้ใต้หมอนแล้วก่อนจะนอนเราก็สวดภาวนาทุกคืนนะครับ ขยันสวด อิทธิคุณก็จะ มีผลมากขึ้นนะครับเราไม่สามารถตอบได้ว่าจะมีผลเมื่อไหร่จะต้องทำกี่วันนะเสร็จวันไหนและหยุดวันไหนอันนั้นคงให้คำตอบกันไม่ได้เพราะอยู่ที่ผู้กระทำว่าเขาจะตั้งใจทำมีสมาธิมี เขาเรียกว่ายึดถือในเคล็ดปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนอันนั้นเป็นเรื่องของผู้ปฏิบัตินะครับ การที่เราจะไปการันตีว่ากี่วันนั้นสำเร็จกี่วันนี้สำเร็จคง ไม่ใช่เรื่องนะครับและก็ไม่ใช่ที่และก็อีกเรื่องหนึ่งอาจจะมีคำถามว่าทำไม3คลิปคาถาไม่เหมือนกัน เป็นไปได้นะครับเพราะต้นกำเนิดแต่ละเกจิอาจารย์ ท่านก็จะผูกยันผูกเรื่องผูกคาถาเอาไว้แต่ละสูตรแต่ละของใครนะครับส่วนใหญ่ก็ให้อิทธิคุณทางเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายผู้คนรักใคร่เอ็นดูนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย รวมไปถึงการคงกระพันชาตรีอันนี้ก็ นับรวมอยู่ด้วยนะครับ ยันหนีบนี้ก็ถือเป็นเครื่องรางของโบราณนะครับ วิธีการใช้งานก็ อาจจะ อยู่ในกลุ่มเดียวกันรายละเอียดปลีกย่อยอาจจะแตกต่างกันอยู่บ้างก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะครับสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านตั้งใจทำไว้ ก็คือให้ ลูกศิษย์ลูกหาได้มีโอกาสของชีวิตนะครับแล้วก็ข้อห้ามคำเตือนท่านก็จะมีไว้ว่าถ้าเขาไม่โสดก็อย่าไปทำ เขามีคู่ครองอยู่แล้วก็อย่าไปกวนไปแตะครอบครัวเขานะครับจงยึดถือเอาความดีงามเป็นหลักนะ แล้วก็ สิ่งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเอาเปรียบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงแต่เราต้องเห็นใจคนที่เขาขาดเสน่ห์ด้อยโอกาสเขาอาจจะไม่มี โอกาสที่จะไป ให้คนมาพึงใจได้อันนี้เราก็ต้องมองดูในด้านนั้นนะครับ แล้วก็ย้ำกันเสมอว่า ถ้ามันผิดศีลประเพณีก็อย่าไปทำนะครับมันจะมีข้อห้ามคำเตือนเอาไว้นะครับ บางคนถามว่าเอามาเผยแพร่อย่างนี้มันจะดีไหมนะครับในเรื่องของคนดียังไงเขาก็ทำดีนะครับในเรื่องของคนที่คิดไม่ดีถึงใครไม่เผยแพร่เขาก็มีวิธีคิดที่ไม่ดีของเขาเหมือนเดิมนะครับมันอยู่ที่จิตใจจิตใต้สำนึกมันอยู่ที่ การปฏิบัติของคนแต่ละคนนะครับ ให้เลือกใช้ในสิ่งที่ดีมันก็จะเป็นการดีเพราะใครทุกคนเขาก็อยากได้แต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกันทั้งนั้นนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปหวังว่า คุณผู้ชมทุกท่านจะสุขสมหวังและมีความสุข กันทุกท่วนหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ